สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ สอง รุ่น และเปิดราคาใหม่ หนึ่ง รุ่น ในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โดยในปีนี้ Yamaha ได้มีการยกทัพมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกขนาด ทั้งเล็กและใหญ่ ไปร่วมงาน Motor Expo อย่างยิ่งใหญ่ ไฮไลท์สำคัญของปีนี้อยู่ที่การเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สองรุ่น นั่นก็คือ Tenere เจ็ดร้อย และ TMAX ห้าหกศูนย์ รวมถึงเปิดราคา Niken มอเตอร์ไซค์ที่มีล้อหน้าคู่ โดยมีการเชิญคุณวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปส่วนพัฒนาธุรกิจรถมอเตอร์ไซค์นำเข้า ได้ทำการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ใหม่ทั้งสองรุ่นก็คือ Tenere เจ็ดร้อย รถมอเตอร์ไซค์ Adventure Style Enduro ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ TMAX ห้าหกศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในงาน อี ซี เอ็ม เอ Show สองพันสิบเก้า นี่เอง รวมถึงการเปิดตัวสีใหม่ของ XMax สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นการฉลองแชมป์ยอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งของโลก จากทั้งหมด สี่สิบ ประเทศของ Yamaha รุ่นที่เป็นพระเอกของงานครั้งนี้ก็คือ Tenere เจ็ดร้อย มอเตอร์ไซค์ Adventure Style Enduro รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมีการนำเข้าจากญี่ปุ่น เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง รุ่นนี้เน้นการขับขี่แบบผจญภัย ท่องเที่ยวแบบสไตล์ลุยๆหน่อย มันใช้เครื่องยนต์สองสูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบของรุ่น เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบสามจุดสามแปด แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที ให้พลังแรงบิดสูงสุด หกสิบแปด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบ Cross Plane ทู เพลาข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ให้ฟีลลิ่งการขับขี่ที่ดีเยี่ยม หลายคนที่เคยขี่ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ต้องบอกเลยครับว่ารุ่นนี้ขับขี่มันในสไตล์ Enduro ผจญภัยที่แตกต่างจาก เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นสไตล์ของ Naked สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่าตำแหน่งท่านั่ง Handlebar กว้างใหญ่ Upside Down หน้าก็มีขนาดโช้คอัพที่ใหญ่กว่า เป็นแบบ Upside Down แกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ช่วงยุบนั้นนะครับขับขี่สบายนุ่มเป็นหมดทั้งตัว คาดว่าจะมียอดจองที่สูงมากในงานครั้งนี้ รุ่นที่สองที่มีการเปิดตัวและเปิดราคาอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ก็คือ TMAX ห้าหกศูนย์ รุ่นนี้มาแทนที่ TMAX ห้าสามศูนย์ ในช่วงที่ผ่านมา เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้ ก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นท็อปก็คือ TechMax วางราคาไว้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งสองรุ่นนั้นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในการจองที่งาน Motor Expo ครั้งนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า TMAX ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา มันคือมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ที่สามารถทำยอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งในยุโรปนะครับ ต้องถือว่าเป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงอย่างมากของ Yamaha และในครั้งนี้ยังคงครองความยิ่งใหญ่ ด้วยดีไซน์ที่มีความเฉียบคมเพิ่มมากขึ้น เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ เป็นบล็อกเดียวกันกับรุ่นเดิม แต่มีการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นจาก หกสิบแปด มิลลิเมตร เป็น เจ็ดสิบ มิลลิเมตร ทำให้ขนาดของ ซี ซี นั้นเพิ่มเป็น ห้าร้อยหกสิบสอง ซี ซี พลังแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ดจุดห้าหก แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ ส่วน Yamaha Niken มอเตอร์ไซค์ที่มีล้อหน้าคู่รุ่นใหญ่ เปิดตัวไปแล้วตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์ต้นปีที่ผ่านมา ในงานครั้งนี้เป็นการเปิดราคาวางไว้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จองในงานนี้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่ามอเตอร์ไซค์ที่มีล้อหน้าคู่ในสไตล์ Leaning Multi Wheels นั้นเป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมีกระบอกโช้คอัพหน้าแบบ Upside Down ข้างละคู่ หรือว่าข้างละสองอัน สามารถทำมุมเลี้ยวพร้อมกับตัวรถได้เป็นอย่างดี ให้ความมั่นคงที่เหนือกว่ามอเตอร์ไซค์สองล้อทั่วๆไป เครื่องยนต์ สาม สูบเรียง สิบสอง วาล์ว Cross Plane Tree ของ เอ็ม ที ศูนย์เก้า แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที คันเร่งไฟฟ้าแบบ Yamaha Shift Control Throttle Riding Mode สาม ระดับด้วยกัน มี Cruise Control Traction Control เปิดปิดได้ และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์คุณสกลนัทธรรมนิติเวชผู้จัดการฝ่ายขายของรถบิ๊กไบค์ Yamaha กันดูครับ
สวัสดีครับ ผมสกลนัทธรรมนิเวศครับ เป็น ตัวแทนของบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ครับ หรือว่า Yamaha Rider Club นะครับ วันนี้พบกันที่บูธ Yamaha นะครับ ที่งาน Motor Expo นะครับ ครั้งที่ สามสิบหก ซึ่งวันนี้บูธของ Yamaha นะครับ คอนเซปต์ของเราก็คือ Yamaha Premium Shop นะครับ ก็คือการนำเรื่องของความเป็นพรีเมียมของศูนย์ service แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ เอามาโชว์ให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็เชิญได้ที่นี่นะครับ วันนี้นะครับเราเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน แล้วก็เปิดราคาอีกหนึ่งรุ่น รวมเป็น สาม รุ่นนะครับ ตัวแรกเลยก็คือตัว Tenere เจ็ดร้อย นะครับ ที่ทุกคนรอคอย ตัวนี้ก็คือเรานำเข้ามาพร้อมที่จะรับจองแล้วนะครับ ราคาที่เราเปิดตัวก็คือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ผู้ที่จองสนใจในงานนะครับ ได้รับประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นรุ่นที่สนใจมาก เพราะว่าเป็นที่สุดของสาย Adventure นะครับ ในระดับกลาง ซึ่งตัวนี้จะสามารถพาทุกท่านไปในสถานที่ต่างๆได้ พูดง่ายๆคือแตะขอบฟ้าได้เลยนะครับ ตัวที่สองก็คือตัว Big Scooter หรือตัว TMAX นะครับ ปกติทั่วไป TMAX ของเราก็คือ ห้าสามศูนย์ ก็คือ ห้าร้อยสามสิบ ซีซี ตัวนี้เราเรียกว่า TMAX ห้าหกศูนย์ ก็คือ TMAX ห้าร้อยหกสิบ ซีซี เพิ่ม ซีซี เข้ามา ตัวนี้นะครับมีด้วยกัน สอง เวอร์ชันก็ก็คือตัวธรรมดา แล้วก็ตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับ เราเรียกว่าตัว TechMax ซึ่งตัว TechMax เนี่ยนะครับจะประกอบด้วย Cruise Control บังลมขึ้นลงไฟฟ้า แล้วก็มีเรื่องของตัว Heat Grip แล้วก็ ตัวอุ่นเบาะด้วยนะครับ ซึ่งราคาที่เราเปิดเนี่ยตัวตัวบนเนี่ยเราเพิ่มอีกแค่ หมื่น บาท ถึงแม้ว่า ซี ซี เราจะเพิ่มขึ้น เราขายในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วก็ตัวล่างหรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับ เรายังคงราคาเดิมเพื่อให้ทุกท่านสามารถที่จะจับต้องได้ ก็คือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนนะครับ แล้วก็พิเศษอีกเช่นกันครับ จองในงานสามารถที่จะรับตัวประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายซึ่งเราได้เปิดตัวตั้งแต่มอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา แล้วก็นำไปโชว์ที่งานบิ๊กครั้งนี้เราพร้อมที่จะจำหน่ายแล้วครับ นั่นก็คือตัวไนเคนไนเคนของเราตัวนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีเราเรียกว่า แอล เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือเรื่องของอตัว Multi-Lean พูดง่ายๆก็คือมันเป็น สาม ล้อ แต่ สาม ล้อด้านหน้าเนี่ยวิธีการการเข้าโค้งหรือการขับขี่เนี่ยจะมั่นใจมากขึ้น ก็คือเรื่องของการ grip การเกาะถนนเนี่ยจะดีกว่าตัว สอง ล้อนะครับ ตัวนี้เราเปิดราคาที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน แล้วก็แถมประกันภัยชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาพบกันที่งาน มอเตอร์เอ็กซ์โปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สิบ ธันวานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับ
และในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ปีนี้ได้มีการฉลองความสำเร็จของ Yamaha XMax สามร้อย กับยอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งของโลก จากทั้งหมด สี่สิบ ประเทศที่มีขายรุ่นนี้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเก้า จำนวนทั้งหมด สามหมื่น คัน Yamaha เมืองไทยของเรานั้นทำยอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่ง ซึ่งขณะนี้บอกคุณผู้ชมเลยครับว่ากระแสของ XMax สามร้อย ร้อนแรงเหลือเกินนะครับในประเทศไทยของเราด้วยราคาค่าตัว หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย บาท สีสีใหม่นะครับที่ออกมาโดนใจเป็นอย่างยิ่ง เครื่องยนต์สูบเดียว สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี แบบ Blue Claw Technology ให้พลังสูงสุด ยี่สิบแปด แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที รุ่นนี้มี smart key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะ มี Answerback System รวมถึงมี เอ ซี ซี Socket ชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้มี Traction Control ใต้เบาะนั่งเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง สอง ใบไซส์ เอ็กซ์ แอล นับได้ว่า XMax สามร้อย เป็นความสำเร็จของ Yamaha เมืองไทยอย่างแท้จริง ส่วนรุ่นนี้ก็คือ วาย แซด เอฟ อาร์ วัน และ อาร์ วัน เอ็ม ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทยของเราในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เปิดราคาอยู่ที่ แปดแแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วน อาร์ วัน เอ็ม นั้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โดย Yamaha ได้มีการปรับดีไซน์ fairing หน้าใหม่ ให้มีความลู่ลมมากขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Yamaha ยืนยันครับว่า วาย แซด เอฟ อาร์ วัน รุ่นใหม่ มีความลู่ลมมากกว่าซุปเปอร์สปอร์ตของค่ายอื่นๆ อย่างแน่นอน เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว Cross Plane Crankshaft เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้พลังสูงสุด สองร้อย แรงม้า ฝาสูบออกแบบใหม่ พอร์ต ไอ ดี ใหม่ หัวฉีดใหม่ องศาแคมใหม่ กระเดื่องใหม่ กรองอากาศใหม่ กล่อง อี ซี ยู Mapping ใหม่ รวมถึงคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire Yamaha Shift Control Throttle แบบใหม่ โดยที่กล่อง ไอ เอ็ม ยู หก แกนก็มีการปรับใหม่เช่นกัน และในงาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ปีนี้ Yamaha ได้มีการจัดโปรโมชั่นรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทุกรุ่น รวมถึงมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กทุกรุ่นเช่นกัน ทั้งลดแลกแจกแถมไม่เท่ากันแต่ละรุ่น ไปชมกันได้ที่งาน Motor Expo สองพันสิบเก้า ในปีนี้ครับ